สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ อยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับหนังสือ Marketing 5.0 ครับเพิ่งอ่านไปเมื่อคืนนี้บทแรก รู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจหลายๆเรื่อง แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะอ่านพยายามอ่านต่อให้จบไม่รู้จะจบหรือเปล่านะครับ หนังสือ Marketing 5.0 เนี่ยเป็นหนังสือ Marketing ที่ Philip Kotler ออกเล่มใหม่ล่าสุดนะครับกับผู้ช่วยอีก 2 คนนะครับเป็นทีมเขียน คนที่เขียนเล่มนี้เนี่ยเป็นคนที่เริ่มเขียนตั้งแต่ Marketing 3.0 นะครับแล้วก็มาเป็น Marketing 4.0 แล้วก็ล่าสุดคือ Marketing 5.0 เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรก ใน chapter แรกเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า สิ่งที่ Marketing เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไประหว่างยุคต่างๆตั้งแต่ยุคแรก ยุคแรกเนี่ยเป็นยุคเขาเรียกว่ายุค อัตลักษณ์นะครับ identity นะครับการทำการตลาดเนี่ยมุ่งเน้นคาดหวังให้คนจดจำแบรนด์เราเป็น top of mind นะครับจดจำเรา recall แบรนด์เราให้ได้ เห็นแล้วจำได้รู้ว่านี่คือแบรนด์อะไรยี่ห้ออะไร แล้วก็ไม่เปลี่ยนใจไปใช้แบรนด์อื่น Marketing 2.0 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปคือใช้เรื่องของการ มี ความใส่ใจลูกค้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นยุคที่ต้องการที่จะ กุมหัวใจลูกค้าให้ได้นะฮะ Marketing ยุคที่2เนี่ยก็เรื่อง CRM เรื่องการเข้าใจลูกค้า เรื่องการวิเคราะห์ลูกค้าเป็น segmentation นะครับ มันมี segment target position มาในยุคที่ 2 เข้ามาเกี่ยวข้อง ส่วน Marketing ยุคที่3เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเข้าถึง human spirit ครับ เราต้องเป็นแบรนด์ที่ดี เป็นแบรนด์ที่ รักโลก เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าอยากที่จะรักครับ ไม่ใช่มุ่งหวังแค่ทำการตลาดแล้วไปปิดการขายลูกค้าได้ แต่ต้องทำให้ลูกค้ารักและศรัทธาจริง ๆ นะครับ ส่วน Marketing ยุคที่ 4 Marketing 4.0 เล่มที่ผ่านมานะครับ ใครที่ได้อ่านแล้วก็จะเห็นภาพว่าจริง ๆ มันแทบไม่ต่างจาก Marketing 3.0 เลยครับ เพียงแต่มันมีเรื่องของการเอา เรื่องของดิจิทัลเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ Move in Digital Era นะครับ Marketing 4.0 ก็เอาดิจิทัลเข้ามามากขึ้นนะครับ ใช้โซเชียลมีเดียอย่างไรให้คนรักนะครับ ใช้ digital marketing อย่างไรเพื่อให้ตรงใจลูกค้ามากขึ้น อ่ะแล้วเรามาดูว่า 5.0 มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ Marketing 5.0 เนี่ยตามที่อ่านจาก chapter แรกนะครับเขาบอกว่า มันมีความพัฒนาการของอินเทอร์เน็ตที่มันดีมากขึ้นเรื่องของ Machine Learning เรื่องของ Artificial Intelligence นะครับ เรื่องของการใช้บอทต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งที่เริ่มเปลี่ยนไปครับคือตั้งแต่การเข้าไปหาความต้องการลูกค้าใหม่ๆ อย่างเครื่องมือการตลาดที่จะหาความต้องการของลูกค้าใหม่ๆ การคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยคิดได้เร็วขึ้นนะครับ คาดหวัง predict นะครับคาดการความต้องการสินค้าใหม่ๆ ได้มากขึ้น เขายกตัวอย่างเช่น อย่างเช่นเป๊ปซี่เนี่ยอยากจะออกสินค้าใหม่ก็ตามเนี่ย ไปอ่านเทรนด์ไปอ่านกระแส เริ่มมีสินค้าเริ่มมีกระแสอะไรเข้ามาอย่างเช่นมีกลิ่นนี้ที่ชอบรสชาตินี้ที่คนสนใจนะครับก็สามารถพัฒนาออกผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาได้ด้วยความรวดเร็วแล้วก็ approach เข้าสู่ตลาดแบบตรงจากแบรนด์สู่ผู้บริโภคได้เร็วนะครับด้วยผ่านช่องทางการจัดจำหน่ายที่รวดเร็วมากขึ้นนะครับ มานึกภาพเหมือนประเทศไทยครับอยู่ๆถ้าสินค้าอันไหนมันน่าสนใจขึ้นมามันก็เกิดขึ้นมาปั๊บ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 ขึ้นมานะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย ครัวซองกำลังมาก็จะเห็นว่าแบรนด์ทุกแบรนด์นะครับสามารถออกครัวซองกันใหญ่เลยนะฮะ ด้วยความรวดเร็วครับสามารถพัฒนาสินค้าใหม่ๆเกาะกระแสปุ๊บรีบเปิดปุ๊บมีโอกาสทางการตลาดขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ข้อที่1ที่เริ่มมองขึ้นมาแล้วมันภาพมันเริ่มชัดมากขึ้น ส่วนเรื่องที่2คือ การทำโฆษณานะครับสามารถทำโฆษณาได้ตรงความต้องการของลูกค้ามากขึ้นซึ่งอันนี้เราเริ่มเห็นมาแล้ว ในโฆษณาของ Google Ads นะครับการใช้ Dynamic นะครับ Ad แบบ Dynamic คือเราใส่ Ad Text เข้าไปเยอะๆหลายๆอย่างนะครับHeadline หลายๆอย่างแล้วก็ไอตัว Body หลายๆอย่าง แล้ว AI จะเลือกข้อความชุดที่เหมาะที่สุดกับลูกค้าเนี่ยเข้าไปเสนอกับลูกค้าให้กับเราเองนะครับซึ่งเรื่องนี้ ต้องบอกว่า มันเกิดขึ้นแล้วนะครับไม่ใช่เป็นหนังสือที่เขียนเพื่อความคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นไปแล้วรวมถึง ad อย่าง Google Ad อย่าง การเลือกข้อมูลสินค้าต่างๆมาให้เราดูนะฮะอันนี้คือเรื่องของการ โฆษณานะครับ อันที่3เมื่อมาช้อปปิ้งแล้วนะครับเมื่อมาถึงหน้าช้อปปิ้งเรื่องของการหาสินค้านะครับ ความสามารถในการวิเคราะห์คาดหวังจะให้ลูกค้าซื้อของเนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับการคาดการณ์ว่าลูกค้าดูสิ่งนี้แล้วจะชอบสิ่งนี้มันแม่นขึ้นเมื่อก่อนการจับคู่สินค้ามันเป็นเพียงแค่ category นะครับมันเป็นเพียงแค่ cat ว่าอยู่ cat นี้นะเดี๋ยวเอาสินค้านี้มาขายพ่วงนะฮะ ก็ยังไม่ฉลาดเท่าทุกวันนี้นะครับ มียกตัวอย่างขึ้นมาง่ายๆเลยอย่างเช่นของ Amazon นะครับ Amazon ประเทศไทยยังไม่เคยคุ้นนะครับเราคุ้นแต่กาแฟ Amazon แต่ถ้าเป็น Amazon อย่างที่อเมริกาก็จะมีเรื่องสินค้าที่เราเคย มันไม่ใช่แค่เราเคยไปดูครับเขาสามารถคาดการณ์สินค้าที่เราน่าจะอยากได้ได้แม่นมากขึ้นนะครับ หรือบ้านเราง่ายๆครับเราเจอ Netflix นะครับ Netflix เนี่ย รู้เลยว่าเราชอบวิดีโอแนวไหนซึ่งถามว่าแม่นไหมค่อนข้างแม่นนะครับ Netflix เลือกวิดีโอมาให้ผมเนี่ยที่เป็นโปรไฟล์ของผมเองเนี่ยกับโปรไฟล์ของ คุณจูนที่เป็นภรรยาเนี่ยกับลูกสาวจริงๆพิงๆเนี่ยแต่ละคนเวลาดูเนี่ยมีกติกาคือเข้าดูช่องใครช่องมันห้ามมาดูช่องข้ามช่องนะครับ แล้ว AI ของ Netflix ก็สามารถเลือกวิดีโอให้ได้ตรงมากขึ้นนะครับ ทีนี้ Marketing 5.0 เนี่ยก็เลย มีการทำรายละเอียดของ การตารางของ วิธีการ approach ลูกค้านะครับ แบ่งเฟส Customer Journey เนี่ยเป็น 5 เฟสนะครับ Aware Appeal Ask Act Advocate นะครับ 5A เนี่ยยังใช้เหมือนเดิม แต่ 5A เนี่ยมันถูกซอยลงมานะครับ ด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่มีลึกมากขึ้นนะครับ บทที่ 1 เกริ่นไว้น่าสนใจมากอย่างนี้เลยครับว่าเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยที่จะเอามาใช้มีอะไรบ้าง แล้วก็ จะมีตัวอย่างให้เราดูว่าเครื่องไม้เครื่องมือที่จะมาใช้ AI จะมาใช้AR จะมาใช้นะครับ Machine Learning จะมาใช้นะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ความคาดหวังของลูกค้าเนี่ยเข้ามามากขึ้น เดี๋ยวเมื่ออ่านบทต่อไปได้ข้อมูลมากขึ้นเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ วันนี้เดินทางไป นครราชสีมานะครับ ก็ระหว่างทางนึกขึ้นได้เลยรีบขออัดวิดีโอไว้ก่อนนะครับพออ่านจบแล้วก็เลยอยากจะลองเอามาให้เพื่อนๆฟังดู ถ้าใครสนใจนะครับ ถ้าใครสนใจลองคลิกเอาไว้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว ประกาศว่าอัปเดตรีวิว book Marketing 5.0 ออกไปช่องทางไหน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขอบคุณครับ